อิราชัยมาเซ
อันยองเซโย ก็จะตา <laughs> อันนี้เราอยู่กันที่ตลาดร่ว
ร่วมใจ
มใจกบทอ่านให้กูฟังได้เปล่า
ปตอ
ปตทกองทัพบก
กองทัพบก
เราก็หาอะไรกินเพื่อที่เราจะไป
เขาไม่สนใจ
วิ่งที่บุ่งกัน
พายเรือเราจะไปพายเรือด้วย
ไปกันเลย มึงคุยที่อะไรกันเสียงเข้าไมค์ที่ไผ่
ไม่กูไป กูมึงเคยไปกินร้านยาโยอิไหม
เคยไปกินยาโยอิทำไม
เออพนักงานอ่ะเวลาเขาเห็นเราเข้ามาเขาพูดว่าอายอ
อลิชัยมาเสงไง
เออกูก็คิโมจิ
<laughs>
แล้วเขาทำอย่างเงี้ย ตามด้วยนะ
เขาบอกเล่นกับลูกค้า ครับ
เราคงจะเป็นลูกที่ลูกพ่อลูกที่ห่างกันสวัสดีครับ
สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ตรงจุดที่เรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยกันเลยทีเดียว ก็คือต้นไม้
ที่ฝึกหลักฟิสิกส์ เฮ้ยอ่ะ
กูลองดูเช็คดูแข็งแรงไหมไงเฮีย
<laughs> ต้นไม้นี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นต้นไม้พิเศษที่
ครับไม่ใช่ต้นเดียวด้วย
ประเทศไทยเท่านั้นที่จะทำได้นะครับ
เป็นการหว่านเมล็ดที่ไม่เหมือนชาวบ้านเป็นการหว่านเมล็ดในมุม180 องศา
อับสายตานิดนึง
ครับผม
เราลองสาธิตวิธีการหว่านเมล็ดดีครับ
ครับอย่างนี้นะครับ
<laughs> เรามาดูต้นไม้ที่ถูกหลักกันเนี่ย
หินลอยได้ ไหนวะ
<laughs> อันนั้นหินลอยได้นะครับ เพื่อนผมไม่เคยเห็น นั้นผมเพิ่งออกจากโลก
ลอยจริงไหม
อันนี้ต้นไม้ต้นนั้นน่าจะมีเขาเรียกว่าอยู่ใช้ชีวิตอยู่มานาน โดนไอ้ต้นเฮี้ยนั่นไง โดนเขาเรียกว่ามรสุมต่างๆทำให้มันอยู่ทรงนั้นนะครับ ต่อไปที่เราฮะ
คนดูเขาอยากรู้น้ำเย็นไหมมึงลองว่ายดูดิ
คนดูอยากรู้ว่าน้ำเย็นไหม No
เขาจะรอช้าอยู่ใหญ่ก็ไปเลยสิครับ
<laughs> จุดไฮไลท์ของที่นี่ก็คือเป็นการพายเรือนะครับ เดี๋ยวเราจะพากันไปพายเรือกัน
ไม่ใช่จุดไฮไลท์อยู่ที่ของที่มึงถืออยู่เนี่ย
เดี๋ยวเราจะไปจุดไฮไลท์แล้วพายเรือที่ตรงนู้น
โอเค
ตามมา Let's go ครับผม จุดต่อไปของที่นี่ก็คือเขาเรียกว่า
จะเป็นหอนะครับ
มันเป็นหอ
หอทดสอบความแข็งแรงของกระดูก
<laughs> มันเป็นหอนะครับ ซึ่งตอนนี้ปิดไปแล้วมันค่อนข้างที่จะอันตรายอยู่ในมุมอับอะไรด้วย
แต่สำหรับชายชาตรีท่านใดที่อยากมีแข็งกระดูกที่แข็งแรงก็ สามารถขึ้นแล้วก็กระโดดได้แจ่มๆเลย
นี่ครับมันจะโหนจากตรงนี้นี่ เห็นไหมมันจะเป็นสลิงให้เราเอาแบบว่าตัวไปติดแล้วก็โหนไปโหนไปถึงฝั่งนู้น
<laughs> ไม่โหนกระโดดเลย
กระโดดเลยเหรอ
เออ
เคยเปิดไหมมีใครรู้ไหม ไม่เคยเปิด
ไม่รู้
ไม่รู้ผมอยู่มาผม
ไม่เคยเห็น
มันน่าจะสำหรับแบบว่าทหารแบบคนโตอะครับ เพื่อนของเรามาแล้ว เราไปหาเพื่อนของเรากันดีกว่า
ครับไปกัน
รอเรือ
รอเรือ
ระหว่างที่เรา
รอลิง
กำลังจะมาจุดไฮไลท์ของเรานะครับเราก็ได้เจอปลาบนบก
เฮ้ย ปลาช็อกเกอร์
ปลาช็อกเกอร์ <laughs> ผมไม่รู้ว่ามันขึ้นมาอยู่บนบกได้ยังไงนะครับแต่ว่าผมคิดว่ามันน่าจะเป็นปลาจริงๆนั่นแหละ
ไง
อ๋อ
ลองเอาตีนเขี่ยดูเผื่อจะเอาไปทำต้มยำปลาซักเกอร์ได้อยู่
ไอสัตว์เอ้ยมันโอ้กระดูกมันเหลือเป็นผงแล้วมั้งกูว่า
โอ้ยนี่ยังไม่ตายมึงเอาไปแช่น้ำ
ปลาอย่างนี้ยังไม่ตายนะฮะ
หนักไอ้เหี้ย
หนักว่ะไอ้เหี้ยโอ้
แต่มันก็ไปโอ้ยคนหนักเลย
เดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตามไป
เหี้ยมันเหม็นปากจังวะ
นั่นรสชาติของสาหร่าย
จริงไหมจืดเหรอ
ปกติเหมือนกินแป้งเฉยๆ
ใช่ไหม
มันปวด60 บาท11ลูกถือว่าโอเคอยู่นะ
บอก ตามตรงว่าสู้ปักของไทยไม่ได้
<laughs> เอามันก็หายากที่จะแบบว่า11ลูกแล้ว60อ่ะเพราะว่า เนี่ยสมมติแม่งขายลูกละ5 บาท11ลูกแม่งก็100 กว่าบาทแล้วเนอะมา งั้นถือว่า
แต่ราคานี่ถือว่าไม่ได้
มึงไปไหนกันอ่ะ
เช่าจักรยานถือว่าโอเคราคานี้ได้เยอะด้วยอิ่มอยู่อะคนเดียวอะ วันนี้อาจจะต้องเปลี่ยนเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะ
อะไรนะ
พายเรือได้แล้วเพราะว่าคน
กระทันหันไปนิดหน่อย
คุณดูแลไม่อยู่นะครับอาจจะเปลี่ยนไปขี่จักรยานไม่ก็เดินไปเรื่อยๆหาอะไรทำไป
ก็คงจะเดาในใจเอ้ยชัดไอ้ไม่ชัดไอ้อันสาหร่ายอันนี้
นี่สาหร่าย 3 2 1ไป เฮ้ยติดนะ เฮ้ย เฮ้ยไปติดนะ โอ้ยไอ้ยังมันเร็วไป
ไปด้วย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 
ยาวขาลงนะยาวขาลงนะ
ไปด้วยเฮีย
ว่าขาเดียวดีกว่าว่ะ
น้องระวังเจ็บขานะเอาขา เอาขาขึ้นนะเอาขา
ไอ้มีเบรกไหม
ติดว่ะ เฮ้ยไฟใหญ่ไม่ติดหรอ
เดี๋ยวมันจอดด้วยจอดด้วยไปด้วยไปด้วยไปด้วย
เฮ้ยอย่างนี้อย่างนี้เลย